เอาละฮะ เลขผลโหวตที่รับเลือกไปก็คือ รวมจักรวาลที่มี Cat Tales อยู่ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ตัวของ Cat Tales นั้นได้ไปอยู่ในหลากหลายจักรวาลมากมายของเพื่อนๆในไทย ต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ ที่ได้เอ็นดูผม และได้เอาตัวผมไปอยู่ในจักรวาลของเพื่อนๆ และถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนฟังแล้วเสียงผมแปลกๆ ก็ไม่ต้องประหลาดใจไปนะฮะสงกรานต์ทั้งที ผมก็กลับมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่ลำปางอีกแล้วทำให้เสียงอาจเปลี่ยนไปตามโครงสร้างของบ้านครับ และอาจจะเป็นเสียงแบบนี้ไปหลายคลิปเลย จนกว่าจะ 18 เมษายนนู่นเลยฮะ ถ้าใครไม่ชินก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันครับว่า ตัวของผมได้ไปอยู่ในจักรวาลไหนบ้าง แต่อาจจะเอามาไม่ครบทุกคนนะครับ ถ้าของใครผมไม่ได้พูดถึง ก็อย่าน้อยใจไปนะครับ จักรวาลแรก RD Sam เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างจริงๆครับ ไม่มีคุณ RD Sam ผมคิดว่าตัวของผมเองก็คงไม่ได้ไปอยู่ในหลายจักรวาลขนาดนี้ คุณ RD Sam เป็นคนแรกที่ทำให้ผมไปอยู่ใน multiverse และทำให้ผมได้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ด้วยการทำเป็นตัว Speaker Cat Tales ที่เรียกได้ว่าพลังโกงมากครับ Speaker Cat Tales สามารถใช้เคียว และแถมยังวาร์ปไปข้างหลังได้ด้วยความรวดเร็ว เรียกได้ว่าโหดจัดๆเลยครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เท่อย่างมาก แล้วคือตัวผมเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็น Speakerman Cat Tales ผมเคยปรากฏตัวมาในฐานะตุ๊กตา Cat Tales ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ และหลังจากนั้นคุณอาดีแซมก็ได้ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ NT Cloud แน่ๆเลยครับ เพราะคุณ NT Cloud ก็เอาตัวของผมมาเป็น Speaker Cat Tales ที่ถือเคียวเช่นกัน แต่มีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากคุณ RD Sam ก็คือ ผมสามารถวาร์ปมือของผมได้แบบ Titan TV Man และเหยื่ออารมณ์ที่สุดก็คือน้อง DJ Skibidi Toilet ถัดมาจะเป็นจักรวาลของคุณ Hawks RBX เป็นจักรวาลที่ผมขอบอกเลยว่า ในบรรดาทุกจักรวาลที่ตัวผมไปอยู่ คุณ Hawks RBX ทำให้ character Cat Tales จากที่เป็นภาพขยับปากไปมาแบบกากๆ สู่ผลงานเทพๆ ที่ผมสามารถเดินตอกแตกได้ และคือรายละเอียดโมเดลต่างๆ ต้องขอบอกเลยว่าคุณ Hawks RBX ทำออกมาได้ดีมากจนผมรู้สึกขนลุกเลยฮะ โดย Cat Tales ในจักรวาลนี้จะเป็น Cat Tales Agent หรือก็คือสายลับ Cat Tales ที่มีหน้าที่ในการไปตามจับผู้ร้ายต่างๆ พร้อมกับเพื่อนร่วมงานของสายลับ Cat Tales อย่าง Hawks Junior นั่นเองครับ และคือสายลับ Cat Tales อย่างเก่งเลยฮะ ใช้ปืนยักษ์ไล่ตื้อพวก Skibidi Toilet ตุยเรียบ เรียกได้ว่าเก่งจัดๆและคือในจักรวาลนี้ คุณฮอคส์แกเล่นมุกต่างๆ บูบี้ตัวละครผมได้อย่างฮาสุดๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณฮอกจูเนียร์เพื่อนร่วมงานของผมจะขี่มอไซค์อย่างเท่ แต่ผมจะได้ปั่นจักรยานซะอย่างนั้น อะไรวะเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณคุณฮอกส์ RBX จริงๆเลยฮะ ที่นอกจากจะทำให้ผมมีขายังไม่พอ แถมยังมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก ถัดมาจะเป็นจักรวาลของคุณเฟนซี่ ที่เอาผมไปทำโมเดล Cat Tales เป็นเผ่า TV Man ซึ่งในตอนนี้ความสามารถเรายังไม่รู้มากนะครับ รู้แค่ว่าสามารถจู่โจมได้ และเหมือนจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แต่ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะมีความลับไม่มากก็น้อยเลยครับ ซึ่งน่าเสียดายที่คุณเฟนซี่ได้บอกว่า พี่แคทครับ ผมทำโมเดล TV Man Cat Tales หายไปแล้ว จบกัน ถัดมาจะเป็นของคุณเบอร์เซิร์กก็ซิล่า TH เป็นจักรวาลที่เอาภาพ channel ผมมาใช้ แต่ว่ามีการวาดมือ วาดขาและแอนิเมชันเพิ่มเติม และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูมีอะไรมากนัก แต่กลับลงตัวมากๆ ตัวละครของผมเหมือนกับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ แล้วบทพูดต่างๆของไอ้เต้า Cat Tales ในจักรวาลนี้คือ น่ารักสุดๆ รวมถึงเนื้อเรื่องด้วย ก็ดูดีมากๆเลยครับ และแถมล่าสุดผมยังได้จับมือกับ TV Woman ปราบเจ้าพวก Skibidi Toilet อีกด้วย เอาจริงๆ ผมไม่คิดว่าจะมีคนเอาภาพ channel ของผมมาทำการขยับท่าทาง แล้วมันลงตัวพอดีขนาดนี้ครับ โดยในจักรวาลนี้ตัวของผมจะมีความสามารถเด่นๆ คือ รวดเร็วมากๆ และสามารถใช้อาวุธได้ทุกประเภท ไม่ได้เป็นเผ่าใดเผ่าหนึ่ง แต่เป็นเผ่าของผมเองเลย ส่วนตัวผมแล้ว คุณเบอร์เซอร์กอซิล่า TH ผมรู้สึกว่าตัวผมกับ DC2 มันเข้ากันได้อย่างประหลาด เอาเป็นว่าผมชอบมันมากๆเลยครับ ซึ่งไม่ว่าคุณเบอร์เซอร์กอซิล่า TH จะรู้หรือไม่ ตัวของคุณเบอร์เซอร์กอซิล่า TH ได้ไปสร้างแรงบันดาลใจต่อให้กับคุณวอล์กแคทไปสร้างตัวที่โซโล่ตบตีกับปู่วิทและคือมีหน้าตาแบบห้าจัดๆหน้าตาโคตร emo ซึ่งปู่วิทก็โดนผมเอาปืน blaster ยิงอัดตุยเย่ไป และคนที่สนับสนุนคลิปเราก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็น RoV อีกแล้วครับ ขอกราบทีมงาน RoV งามๆ ที่ให้เกียรติเราขนาดนี้ และใช่ฮะ วันนี้ RoV แจก iPhone ฟรี ต้อนรับวันสงกรานต์และคือมีโหมดที่ทำมาเพื่อคนไทยสายบวกอย่างเราโดยเฉพาะ นั่นก็คือโหมดแชมเปี้ยนชิพและโหมด All Hero เปิดให้เล่นฟรีทุกตัว ใครอยากลองอะไรลองได้เลย แถมตอนนี้ RoV ยังมีกิจกรรมแจกคูปองทั้งวัน และรับลูกเต๋าเพิ่มอีก 25 ลูกเต็มๆ ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึง 16 เมษายนนี้อีกด้วย เล่นสงกรานต์ตัวเปียกๆมา ก็มาพักตีป้อมกันบ้างดีกว่า ส่วนกิจกรรม skin เสือสมิงลิเลน่าก็ยังอยู่นะครับ แถมสงกรานต์มาที RoV ก็ใจป้ำให้ลูกเต๋าเพิ่มอีก ถ้าเพื่อนๆได้เสือสมิงลิเลน่าแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น iPhone 15 Pro Max และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย แจกเยอะจนผมอยากเข้าเกมไปเล่นไต่ rank เลยนะครับเนี่ยรออะไรล่ะครับเพื่อนๆ ไปเข้าร่วมกิจกรรมกันให้พร้อม และลุ้นรับ iPhone กันดีกว่า ถ้าใครใน Cat Tales ได้ iPhone ก็อย่าลืมเม้นบอกกันนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าใช้หลวงพ่ออะไร และเจอกันในเกม RoV ครับเพื่อนๆ ถัดมาจะเป็นของคุณก๊อตเกมทีวีที่ตัวของผมมาในรูปแบบใหม่ เป็นตัวของ TV Man ที่ไม่เหมือน TV Man แถมยังมีโลโก้ของผมติดอยู่ที่แขนอีกต่างหาก แต่ทักษะของผมดันใช้กระดูกได้ แต่เดี๋ยวนี้ผมเป็นแมวไม่ใช่หมานะเว้ย ผมไม่ได้แทะกระดูกซะหน่อย แล้วคือมันเป็นกระดูกพิฆาตครับ แถมยัง summon ปีศาจมาได้ แล้วก็สามารถ warp ได้ด้วย โดยที่ควันของผมจะเป็นสีส้มอีกด้วย ถัดมาจะเป็นผมในจักรวาลของคุณ SFM Spikey โดยที่ตัวของผมจะมาอยู่ข้างหลังพี่ข้างรักแบบเป็นภาพ และยังมีผมในเวอร์ชั่นของ TV Man ซะด้วย แต่พลังต่างๆ ยังไม่ได้เฉลยในตอนนี้ครับ ถัดมาเป็นจักรวาลที่ผมชอบมากๆเลยครับ คือจักรวาลของคุณดาปูป๊อป ในจักรวาลนี้ตัวของผมจะเป็นตัวร้ายครับ แถมยังมีร่างกายแบบพวกโทรอีกด้วย และผมยังเป็นหัวหน้าของ Astro Toilet อีกซะด้วยนะ และคือพลังของผมเวอร์มาก มี jetpack และคือแทง titan cameraman ทีเดียวตุยเย่เลย แถม titan TV Man ก็สู้ผมไม่ได้อีก โอ้โห นี่มันยิ่งกว่า last boss ซะอีก และคือผมมีร่างสีดำด้วยนะ ถัดมาคือคุณตะวัน 8776 ซึ่งน่าเสียดายที่ผมยังไม่ได้เห็นคุณตะวัน 776 เอาโมเดลของผมไปใช้ครับ โดยที่คุณตะวันน่าจะเป็นคนสร้างโมเดล Cat Tales ใน DC2 มั้งนะครับ หรือไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างคนแรกนะครับ ถ้ามีใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ เพราะผมเหมือนจะเห็นหลาย ๆ แนวเอาไปใช้ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในภายหลังผมจะได้เห็นโมเดลนี้ไปอยู่ใน channel ของคุณ King Camera Animation ฮะ เป็นน้อง Cat Tales ที่ไร้เดียงสา แต่เสียทีเจ้า Skibidi Toilet โดนสกิดแล้วก็ภาพตัดไปแบบไม่รู้ชะตากรรม สงสารน้องสุดๆ นอกจากนั้นยังมีคุณ Titan TV Man DC2 ที่เอาโมเดลนี้มาใช้ ซึ่งผมในร่างนี้มาถึงจะยิงปู่วิทย์ก่อนที่จะพูดว่าว่าไงด็อกเตอร์ และพุ่งหลบไปข้างหลังด้วยความเร็ว พร้อมตีลังกา ก่อนจะโดนแย่งซีนไปด้วยพี่คิริโตะที่เข้ามาพร้อมกับทักว่า ว่าไงน้องเหมียว โอ้โห ผมนี่กำหมัดเลย ฝากไว้ก่อนเถอะคิริโตะคุง ซึ่งโมเดลนี้ก็ยังมีคนเอาไปใช้อีกครับ ก็คือคุณเดอะซัมมูนเกมมิ่งโดยที่ตัวของผมจะไปปราบไททันคอกแมนที่กำลังตบพี่แดงเป็นลูกขนุนอยู่ แล้วคือพลังของไททันคอกแมนทำอะไรผมไม่ได้เลยครับ ก่อนที่ผมจะส่งไททันคอกแมนกลับบ้านเก่าไป แล้วคือตาผมนี่อย่างเยิ้ม แถมยังสามารถให้พลังงานกับพี่แดง ได้แบบที่ไททัน TV Man ทำได้ด้วย อะไรครับเนี่ยยังโกง และถ้าเพื่อนๆคิดว่าหมดแค่นี้นะครับ ไม่ครับ โมเดลนี้กำลังระบาดหนัก ไปหาอีกหลาย channel เลยครับ แต่ผมต้องขอพักไว้เท่านี้ ถัดมาจะเป็นของคุณ CCTV Secret ที่กำลังฝึกฝนแอนิเมชันอยู่ จริงๆ คุณ CCTV Secret เกือบเข้ารอบในการประกวดซีซั่น2แล้วครับ แต่แอนิเมชันนิ่งไปหน่อย โดยที่คุณ CCTV Secret จะทำผมออกมาในร่างไททัน Cat Tail TV Man โอ้โห เรียกได้ว่าเจอพลังกาวของผมเข้าไปตุยเย่แน่นอน ถัดมาเป็นของคุณพามีการ ตัวของผมจะมาในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นแมวตะมูตะมี ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นผมจนกระทั่งสังเกตเห็นถึงผ้าพันคอ ที่เฮ้ย นี่มันคล้ายของผมเลย และคือพลังอย่างเวอร์ ตัวของผมจับเมล 07 ไปจนกระเด็นไปติดกับกำแพง แถมยังบินได้อีก อย่างโหด ถัดมาจะเป็นของคุณครอนแซนบ็อกซ์ โอ้โห ผมเห็นแล้วอย่างฮา เป็นโมเดลสำหรับ Prisma 3D แต่หน่อยทำให้แค่ส่วนบน ซึ่งตัวของผมสามารถเต้นได้อีก อย่างกาวเลยไอ้บ้าเอ๋ย แต่มองมองไปก็น่ารักนะเนี่ย เล่นเอาซะผมคิดถึงเกมสมัย 20 ปีที่แล้วเลย สมัยที่ยังใช้ low poly อยู่ ถัดมาคือ channel ของคุณจิทาโร่ที่ตัวของผมจะมาแบบหัวแมวส้มจริง ๆ แต่ว่าเนคไทนั่นจะเป็นสีแบบเดียวกับผ้าพันคอของผมครับ ก็คือสีน้ำเงินสลับขาวนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่า channel จิทาโร่เอง ก็เป็น channel ที่คิดถึงอย่างมากเลยครับ ถัดมาจะเป็นพวกภาพโปสเตอร์ต่างๆ เราคงไม่พูดถึง channel นี้ไม่ได้ครับ ก็คือ channel ของคุณ Monster Up นั่นเอง ตัวของผมได้ออกมาใน Skibidi Toilet Zombie Multiverse EP ที่ 14 ซึ่งโปสเตอร์ของผมจะปรากฏตัวขึ้นมาข้างๆคุก ที่เจ้า Mutant Skibidi Toilet 2ตัวโดนขังอยู่ ก่อนที่พี่คิริโตะจะมาช่วยเอาไว้นั่นเอง ซึ่งเจ้า Mutant Skibidi Toilet 2ตัวนี้ ปัจจุบันกลับบ้านเก่าไปแล้วทั้งคู่ฮะ นี่มันโปสเตอร์อาถรรพ์ปะเนี่ย แถมในโปสเตอร์ยังมีคำว่าเซเหมียวด้วยนะ อย่างฮา นอกจากนั้นผมยังมีโปสเตอร์ใน channel ของนายเงียบ The Animation อีกด้วย ก็หมดไปแล้วนะครับ กับจักรวาลที่มีผมอยู่ เอาจริงๆ ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายจักรวาลเลยครับ ที่มีผม แต่ผมไม่ได้เอามา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ